การนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี
ทีวีพูล ไลฟ์
ช่วง Star News สนับสนุนโดย
ฮีรูดอย ครีมสำหรับรอยแผลเป็น ไอ คิว Absolute Beauty Drink สองหมื่น มิลลิกรัม สวยครบจบในซองเดียว ครีมหน้าขาว ครีมแต้มสิว ด้วยครีมยันฮี เท่ทุกก้าวใส่รองเท้าโคนี่ ใหม่แฟซ่าเฟชดีโอ ผมหอมสะอาดทั้งครอบครัว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ทีพูล ไลฟ์ค่ะ ไม่มีใครตายจากความเจ็บป่วยที่ผ่านเข้ามานะคะน้องปุ๋ย แต่ว่ามันทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปฟังกันทำไมคนไทยถึงต้องรักกัน แล้วก็อัปเดตข่าวกันต่อในช่วงของ Star News เลยค่ะ
ทำไมคนไทยต้องรักกันเหรอครับ ก็เพราะว่าประเทศของเรานะตอนนี้ก็มีความขัดแย้งอยู่มากมาย ก็อยากให้ทุกคนสามัคคีกัน แล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาดีกว่าครับ
เจมส์จิฟาดพรีเซนเตอร์ใหม่ โดนยีเรื่องขอถ่ายรูปรับจะปรับปรุงตัว
ถ้ามีอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะพยายามปรับแล้วก็แก้ไขให้ให้ให้เท่าที่ผมทำได้ที่สุดครับผมก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆในวงการครับ ก็ขอให้โอกาสผมนั่นแหละครับ
พอๆกับบอมธนิน โดนมองตามรอยเจมส์อีกคน
ถ้าบอมไม่รีบเนี่ย คือบอมให้เวลากับทุกคนจริง ๆ เป็นร้อยคนก็ถ่ายก็ถ่ายมาแล้วครับ ยืนเรียงไปเลย บอมก็พร้อมให้ทุกคนครับ ไม่ซีเรียสนะก็ให้ฟังข่าวลือได้อย่าลืมฟังความจริงบ้างนะครับ
ฟากเจมมาปะทะโป๊ปโตพระเอกล่าพริตตี้ ส่วนแพตตี้ประชันสวยแตงโม เคลียร์คดีบล็อกไอจีผู้จัดการโตโน่ชอบจุนจ้านค่ะ
ไม่จริงเลยค่ะ จริง ๆ แล้วโมเองเนี่ยกับพี่ปอผู้จัดการของพี่โตโน่เนี่ยไม่เคยเจอกัน ไม่เคยได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใน ไอ จี โมเองเนี่ยโมไม่ได้ติดตามพี่เขาค่ะ เพราะว่าโมก็จะติดตามเพื่อนๆที่รู้จักจะดูรูปของใครที่ขำๆฮาๆหรือว่าจะเป็นคนที่เคยร่วมงานกันแล้วมันจะมีรูปของโมอะโมก็อยากจะติดตามรูปของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อัปเดตละครเจนนี่ ดาวเกี้ยวเดือนได้ on air แล้วควันหลงงานศพพ่อทาทา เจ้าตัวสะอื้นรับอาการป่วยกำเริบ
ทานอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็คือแล้วร่างกายก็ไม่ค่อยดี ไทรอยด์ก็กำเริบ ก็เลยกำเริบ
ว่าต้องเข้าโรงพยาบาล
มีเขาเครียดมากค่ะ เครียด
ส่วนแบล็คเฮดเปิดอัลบั้มใหม่ ย้ายอยู่สหภาพดนตรี หันดูวิวตูมตาม meeting สุดสายป่าน ไม่หวั่น love scene ร้อน
love scene เหรอครับ คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเรียกได้ว่าเป็นช่วงถ้าพูดถึงของการถ่ายทำที่ยังไม่ on air เนี่ย แต่ว่าก็จะเร็วๆนี้แหละ เรื่องราวเข้มข้นมากแล้วครับ เพราะว่ามาถึงในจุดที่
มันคดี
ที่เริ่มมีคดีให้เราสืบสวนสอบสวนตามติดอะไรหลายอย่างแล้ว
ฟากโยยันไม่แขวะเจนนี่ เรื่องคบเอ๋
มองว่าเป็นเรื่องตลกมากกว่า เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันเป็นกระแสของความที่ว่าชีวิตทุกคนจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะวันนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเราจะต้องระวังตัวมากขึ้น
พอๆกับวุ้นเส้น ยันแก๊งนางฟ้าไม่แตกค่ะ
คือเรื่องทะเลาะเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะไม่มีใครทะเลาะเลยคือเวลาเพื่อนมีความรักอะค่ะเราก็ต้อง เราก็ต้องแบบให้คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเพราะว่าอย่างเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆอะเราไม่รู้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้เลยอะ
เพิ่งจะเกี่ยวก้อยกันไปสวีทเติมน้ำตาลให้หัวใจกันถึงมาลดีฟพร้อมแชร์ภาพหวานๆลงในไอจีทำเอาคนอิจฉาตาร้อนไปตามๆกันส่วนจะไปกันแค่สองคนหรือเปล่านั้นต้องไปฟังจากสาวนิวเคลียร์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนิวเคลียร์นะคะเห็นบอกว่าล่าสุดไปเที่ยวทะเลที่มาลดีฟมาเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะคือพี่เพชรเนี่ยให้เป็นของขวัญวันเรียนจบค่ะแล้วก็ว่างกันตรงกันพอดีก็เลยได้ไปค่ะ
ไปเติมความหวานกันมาหรือเปล่าคะ
มันก็ไม่ถึงหวานขนาดนั้นค่ะก็เปรี้ยวๆหวานๆนะคะไปทะเลทั้งที่เนี่ยก็ต้องอร่อยแบบสดชื่นแบบเน้นๆสิคะ
งานนี้ค่ะทะเลจากรสเค็มกลายเป็นรสหวานเลยไหมคะน้อง
มันก็ไม่หวานขนาดนั้นหรอกค่ะเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นแล้วก็อร่อยครบรสด้วยค่ะ
วันว่างๆสบายๆสไตล์นิวเคลียร์เราทำอะไรบ้างคะ
อยู่บ้านนอนดูหนังฟังเพลงแล้วก็ออกกำลังกายค่ะหาอะไรสดชื่นสดชื่นดื่มค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังจะมีละคร on air ค่ะเรื่องใต้ร่มใบพัดก็วุ่นนักรักหรือหลอกทางช่องห้าค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราซัมเมอร์
หนีมลพิษและความวุ่นวายนะคะมาผ่อนคลายกับรีสอร์ทสุดหรู
และละลานตากับทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์ที่เดอะบูมบายทีวีพูลเลยค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดแตงโมโตโน่งานเข้าโดนแฟนคลับจวกยับเหตุโพสต์รูปขาคู่ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
ทีวีพูล ไลฟ์ ทีวีพูล ไลฟ์
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดย
แบคทีเรียลดอน้ำหอมใหม่จากชมพู่อารยาลองแล้วไหลเลย คิวรอนบัตรแปรงทำความสะอาดผิวหน้า ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง ดูแลร่างกายง่ายๆด้วยเฮโมวิตวันวันละเม็ด งวนเชียงตราเรือทุกหยดเพิ่มรสอร่อย เปิดตัวท่ามกลางแรงต้านของเหล่าบรรดาแฟนคลับไปแล้วแบบสวยงามสำหรับความรักที่กำลังผลิบานของนางเอกสาวแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์และหนุ่มหล่อที่ราบสูงจากบ้านดาวโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์
ทุกวันนี้คือทุกอย่างมันเป็นไปด้วยแบบมีความสุขอะค่ะมันคิดถึงแล้วมันก็ happy เป็นกำลังใจให้กันและกัน
ความสุขเรามีกันได้ทุกคนค่ะความรักเรามีกันได้ทุกคนแต่ว่าอยู่ที่เราด้วยว่าเราจะเลือกที่จะบอก
โดยส่วนตัวแล้วเราคุยกันทุกเรื่องเราเชื่อเขาเขาเชื่อเรา
ถึงแม้ทั้งคู่จะออกมาร้องขอโอกาสในการคบหาดูใจกันจากแฟนคลับแต่ก็ยังไม่วายโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงแถมล่าสุดขนาดโพสต์รูปส่วนตัวยังโดนต่อต้านอุ๊ยแรง
รูปขาคือมันเหมือนเราเราจะต้องใช้ขาของเราเดินไปในการทำงานมันเป็นอะไรที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อะไรที่ทำแล้วทำให้คนเขาไม่มีความสุขหรือไม่สบายใจเราก็ลบมันออกมันไม่เดือดร้อนใคร
ให้กำลังใจพี่ชายครับจริงๆก็ให้กำลังใจอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าพี่โน่เป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว
แหมจริงๆแล้วคนมันรักก็อยากจะแสดงออกบ้างอะเนอะมิฉะนั้นคงจะบ้าคิดถึงตายเลยจริงมิจ๊ะเพราะโตโน่หน้ามน
ความคิดถึงมันซุกซนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ ความคิดถึงมันค้าง
เมื่อวานลุ้นกันน่าดูเลยนะคะ กับช่วงประตูลุ้นล้าน
ใช่แล้วครับน้องชมครับ พี่เชาวนี่ก็ลุ้นเต็มที่เลยเดียวแต่ดีใจกับพี่เขาจริงๆครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศมอบรางวัลอุ่นใจทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทจากพี่แอลผู้ใหญ่ใจดีจาก เอ ไอ เอส ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ง่ายๆค่ะ แค่ใช้งานให้ครบทุก หนึ่งร้อย บาท คุณก็อาจเป็นผู้โชคดีแบบนี้กับ
เอเอสอุ่นใจแจกทองปีห้าบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยแล้ว
เอ ไอ เอสอุ่นใจแจกทองปีห้า
ข่าวฮอตของเหล่าดารารวมถึงคลิปลับๆนะคะ สามารถหาดูกันได้ที่ดอกจันสามห้าเจ็ดทีพูบุฟเฟ่เลยค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณธุรกิจขายโตนีโอไลฟ์สโนว์เกิร์ลครีมซีรั่มปลาฉลามจากญี่ปุ่น สาหร่ายย่างสไตล์ญี่ปุ่นตรายูนิห้าห้าห้า
รองเท้าโคนี่เครื่องปรับอากาศมีเดียและครีมมาร์กหน้าฮาดะด้วยค่ะ
ก่อนจากฝากข้อคิดสักนิดนะคะน้องปุ๋ย ปัญหานะคะไม่ว่าจะใหญ่เพียงใดค่ะ ไม่ยากเกินกว่าคนไทยจะร่วมแก้ไขกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้นะคะ ทั้งปุ๋ยและพี่กิฟต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีวีพูล ไลฟ์.